วิญญาณมีธรรมดาแปรปรวน ภิกษุทั้งหลาย วิญญาณทางตาเป็นของไม่เที่ยง มีความแปรปรวน ความเป็นโดยอย่างอื่นได้ ภิกษุทั้งหลาย วิญญาณทางหูเป็นของไม่เที่ยง มีความแปรปรวน มีความเป็นโดยอย่างอื่นได้ ภิกษุทั้งหลาย วิญญาณทางจมูกเป็นของไม่เที่ยง มีความแปรปรวน มีความเป็นโดยอย่างอื่นได้ ภิกษุทั้งหลาย วิญญาณทางลิ้นเป็นของไม่เที่ยง มีความแปรปรวน มีความเป็นโดยอย่างอื่นได้ ภิกษุทั้งหลาย วิญญาณทางกายเป็นของไม่เที่ยง มีความแปรปรวน มีความเป็นโดยอย่างอื่นได้ ภิกษุทั้งหลาย วิญญาณทางใจเป็นของไม่เที่ยง มีความแปรปรวน มีความเป็นโดยอย่างอื่นได้แล